การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ 7zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการบีบอัดไฟล์ .exe แบบแบ่งไฟล์เป็นส่วนๆนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็มักจะบีบเป็นไฟล์ไฟล์เดียวนะครับ แต่ในบางครั้งเราก็อาจจะมีความจำเป็นนะครับ ที่จะอยากแบ่งไฟล์เป็นส่วนๆ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใน Drive ออนไลน์นะครับ หรือใส่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ซึ่งบางทีพื้นที่แฟลชไดรฟ์อาจจะไม่พอนะฮะเราก็จำเป็นจะต้องแบ่งเป็นส่วนๆ แล้วก็ค่อยๆ คัดลอกแล้วก็ย้ายออกคัดลอกย้ายออกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบจำนวนไฟล์นะครับแล้วค่อยไปคลายไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้เลยครับ โดยผมก็จะยังอยู่ใน Document กันเหมือนเช่นเคยนะครับ โดยข้อมูลผมก็จะใช้เป็นในส่วนของ NVDA Portable นะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 350 เมกะไบต์นะครับ ผมจะบีบเป็นไฟล์ 50 เมกะไบต์ต่อไฟล์นะครับ ก็เท่าที่ประมาณก็น่าจะได้ประมาณ 6-7 ไฟล์นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวโปรแกรมเขาจะบีบอัดข้อมูลได้แค่ไหนนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเขาบีบอัดได้เกิน 50 เมกะไบต์นะหรือค่าที่เราตั้งไว้นะเขาก็จะปัดขึ้นไฟล์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวโปรแกรมเขาจะทำออกมาได้กี่ไฟล์นะ แต่เท่าที่ผมประมาณไว้น่าจะประมาณ 6-7 ไฟล์นะครับ ผมก็จะไปที่ NVDA Portable เลยนะครับ
NVDA portable.
1
Of.
4
ครับผมจากนั้นก็กด Application
Context menu.
ลูกศรล่างไปที่ 7zip Submenu ครับ
Open, open and open it, into open add to browse with play with add to NQ play in
7
dash zip submenu.
7
เจอแล้วลูกศรขวา
เพิ่มเข้าเอกสาร
Dot dot dot.
สระเอ
เพิ่มเข้าเอกสารเจอแล้วกด Enter ครับ
Seek.
เพิ่มเข้าเอกสาร
Dialog C.
ครับผมเราก็จะมาที่หน้าการตั้งค่าเพิ่มเข้าเอกสารนะครับ โดยเคอร์เซอร์ก็จะมาชี้อยู่ที่ชื่อและนามสกุลไฟล์นะครับ ตอนนี้ผมก็ยึดเอาเป็น NVDA Portable 7z นะครับ การตั้งค่าผมก็จะใช้การตั้งค่าพื้นฐานเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดแท็บไปเลยนะครับ
Dot dot dot.
รูปแบบการบีบอัดที่ต้องการใช้
Colon, combo box,
7
Z collapsed.
ตอนนี้รูปแบบการบีบอัดก็จะใช้ 7zip นะครับผมแท็บไปเลยครับ
อัตราการบีบอัด
Colon, combo box.
9
Dash.
ดีที่สุด
Collapsed.
อัตราการบีบอัดผมขอใช้ดีที่สุดนะครับ ขนาดไฟล์จะได้เล็กที่สุดเท่าที่เขาจะบีบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแท็บไปในส่วนของการแบ่งพื้นที่ของไฟล์บีบอัดเลยนะครับ
วิธีการบีบขนาดขนาดอักษรขนาดจำนวนหน่วยความจำที่ใช้ขนาดไฟล์ที่ต้องการแบ่ง
Comma.
ไบต์
Colon. Combo box collapsed. Edit blank.
ครับผมเราก็จะมาในส่วนของช่องป้อนที่จะไว้แบ่งขนาดไฟล์แล้วนะครับ โดยส่วนนี้เราสามารถที่จะกดลูกศรลงหรือลูกศรขึ้นนะครับ เพื่อเลือกตามตัวเลือกที่เขามีไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ข้อมูลเพิ่มได้นะครับ โดยปกติเราก็จะใส่ตัวเลขนะครับ ตามด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับ ตัว M นะครับก็คือ Megabyte นะครับ ตัว G ก็คือ Gigabyte นะครับ เราสามารถที่จะใส่ข้อมูลตัวเลข แล้วก็ตามด้วยหน่วยข้อมูลที่เราต้องการจะแบ่งนะครับ โดยส่วนอื่นๆ เราสามารถที่จะลบนะครับผมลบทิ้งได้นะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะใช้ค่าพื้นฐานของโปรแกรมนะครับ ตามตัวเลือกก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะแบ่งไฟล์นะครับ ให้มีขนาด 50 เมกะไบต์นะ ผมพิมพ์เลยนะครับ 50 แล้วก็ตัว M ใหญ่นะครับ
5 0
Cap. M.
เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เมื่อพิมพ์ขนาดตามที่ต้องการจะแบ่ง แล้วก็หน่วยที่จะแบ่งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแท็บไปสร้างไฟล์ .exe กันเลยนะครับ
พารามิเตอร์ตัวเลือก
Button.
การปรับปรุงที่ตั้งตัวเลือก
Grouping.
สร้างเอกสาร
SFX checkbox not checked.
ครับผมตรงตัวเลือกสร้างเอกสาร SFX นะครับผม ตรงนี้ก็เอาไว้สร้างไฟล์ .exe นะครับ ก็จะกดเช็คถูกเลยนะครับ
Space checked.
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแท็บไปที่ตกลงเลยนะครับ
บีบอัดแชท
Delete file.
การเข้าใส่รหัสแสดงวิธีการสร้างรหัสผ่านตกลง
Button.
ครับผมเมื่อเจอปุ่มตกลงแล้ว เราตรวจสอบค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการแล้วก็กด Enter ได้เลยครับ
0
Percent.
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
10
Percent.
100
C:\use.
ครับผมก็ทำการบีบไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูข้อมูลเลยนะครับ
NVDA portable.x
12
of
12
N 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 V D N V
รูป4
NVDA portable dot
7
Z dot
0015
of
12
โอเค เป็น 001 นะครับ ที่เป็นไฟล์บีบอัด แล้วก็
N NVDA portable dot
7
Z dot
0071
of
12
ถึง 007
NVDA portable dot x
12
of.
12
ครับผม แล้วก็มีไฟล์ .exe มาด้วยนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ไฟล์ที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟล์บีบอัดนะฮะที่จะเป็น .001 นะครับ ถึง 007 นะฮะก็เป็นไฟล์ในส่วนของข้อมูลนะครับ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งนะครับที่เป็น .exe ก็จะเป็น ตัวช่วยนะครับที่จะเอาไว้ใช้แตกไฟล์ที่เราบีบอัดมาที่เป็น 001 ถึง 007 นะครับ ครับผมสำหรับในเนื้อหานี้ส่วนของการสร้างไฟล์ .exe นะครับแล้วก็แบ่งไฟล์เป็นส่วนๆก็สามารถที่จะลองไปทดลองแบ่งกันได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลนะครับว่าถ้าข้อมูลของเรามีไม่มากเท่าไหร่นะอาจจะเป็นในส่วนของไม่กี่จิกะไบต์นะครับ เราอาจจะลองแบ่งเป็นไฟล์ย่อยๆที่เป็นหน่วยเมกะไบต์ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นภาพนะแต่ว่าถ้าข้อมูลของใครมีอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เป็น100 จิกะไบต์เลยนะฮะตรงนี้ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้หน่วยกิกะไบต์นะครับ ในการแบ่งก็จะได้สัมพันธ์กันนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ ก็นำไปทดลองกันได้นะครับ หากว่าติดขัดอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ หรือติดต่อช่องทางส่วนตัวผมป๊อกซ่าไอทีกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ